ครับก็กล่าวสวัสดีครับพี่น้องผมไปสุขุมครับมื้อนี้อยู่ผมครับโยพาแซ่บครับผม อ่ามื้อนี้เป็นเมนูแซ่บๆครับมื้อนี้ ก้อยข้าวปุ้นครับพี่น้องก้อยข้าวปุ้นครับข้าวปุ้นบีบไม่ไหมครับเนี่ยก้อยข้าวปุ้นใส่ผัก หลายๆครับผม อ่าใส่ผักลวกนะครับเนาะ อ่ามื้อนี้ก็บ่ได้มาผู้เดียวครับเนี่ยมากับผู้เดียวครับแนะนำตัวหนะครับ
น้องกาฟิวครับ
สวัสดีครับน้องกาฟิวครับสวัสดีนะครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมอ่านะครับว่านี่ก็มันก็อยากมากินน้ำนะครับมันอยากมากินโชว์ให้มันคือกัน <laughs> ครับผมอ่าครับผมบ่เป็นอย่างเนาะอ่าบ่หลายอย่างครับพี่น้องก็ขอแนะนำก่อนครับก่อนนี้ก็มีพริกพริกหวานครับผมพริกหวานแล้วก็ อ่ามีโหระพาครับผักแกมนะครับเป็นแต่ หมักตัวผู้นะครับแตงกวานะครับผม บ่หลายอย่างครับพี่น้องจัดเลยครับจัดจวดเลย อ่ะกินเลยครับนี่ของเพิ่นก็มีต่างหากนะครับอ่าบ่ได้กินร่วมกันครับเพราะว่าเพิ่นกินเผ็ดบ่ได้ จัดเลยครับ โอ้ขอบคุณเนี่ยไม่เป็นตาเสียบครับ อืม อืม เสียบครับพี่น้องกับปุ่นดีไหม ปุ่นซื้อในบ้านนะครับ ในบ้านเป็นเฮ็ดต้องกับปุ่นนะครับนี่ก็ต้องกับปุ่นนะครับ อืม เป็นอยากอายอยู่เนี่ยครับนะ <laughs> บ่กล้าบอกทั้งหลาย กินอย่างเดียวเพิ่นว่า โอ้กินนะ โอ้ยาดได้พี่น้องใส่มือได้ไหม ใส่มือสวย <laughs> เสียมันเหนียวแห้ง โอ้ วันนี้ก็บรรยากาศอยู่สวนก็แล้วครับ ตุ่มปลาตุ่มผลที่เก่า ปลาอยู่เขาครับพี่น้อง อืม ผักลวกนี่ดอกแค่เลยครับ อืมลวกดอกแค่เลยผม ก็เดี๋ยวไปกินเนื้อสดเลยครับ ลวกดีกว่ามันยังกินง่ายเนาะ อืม โอ้แซ่บบ่นี่กินบ่ปากบ่จริงเลย แซ่บบ่บอกท่านผู้ชมนะ อ่าแซ่บอยู่ <laughs> คอยกินเด้อ บ่อยากมาออก กินน้ำพะนะว่า อืมที่เป็นตาแซ่บนะมันอยาก โอ้ปุ่นเหนียวดีครับอืมบ่นเหมือนกันนะ บ่นทำยังไงมั้ง อืม แซ่บครับ มาเด้อพี่น้อง มาแซ่บๆนะครับ ไปกินน้ำเบิดตรงนี้ <laughs> คิดว่าหลายปันเนี่ย ตอนนี้เป็นเวลาประมาณบ่ายสองนะครับพี่น้อง ก็กินข้าวเที่ยงอยู่ พริกหวาน มีสวนครับพี่น้องมายามเป็นน้ำเมืองง่วครับผมไอ้มีเสียงรบกวนนิดนึงครับขอโทษขออภัยแล้วกันเนาะ คนเมืองง่วมาเสียงว่า นอกขนมมาแจกเพชรอย่างเดียว อืม อืม บนไก่อิ่มนะวะน่ะอิ่มออกไป ใกล้แล้วบ่ ไปเรื่อยไปเรื่อย <laughs> ครับพี่น้องบ้าง เดี๋ยวตุยตุยอย่างเดียว อืม เพื่อกินด้วนนะครับ แบบนี้กับพื้นบ้านเนาะ ปุ่นบีเบียงเนาะ ปุ่นไม่ไม่สืบมันในบ้าน ปุ่นมันจะกว้าง ไก่ถนนนทางนะครับแบบ พอตัวก็ไปเชียงรุเชียงรานะครับเนาะ คนแรกกับหลายเนี่ย กดไกลไปไกลมาก อืม อืม ไปเรื่อยครับพี่น้อง ไปเรื่อยนะครับ กินซ้ำกินได้แล้วครับไม่ได้กินหลายหรอก ตัวแซ่บไปดีครับ ไปเอาปุ่น ใส่น้ำปลาแดก ครับเนาะนัว ใส่ผักต้มนิดหน่อยอ่ะผักลวกอ่ะ โอ้ สุดยอดเลย เพื่อคนมันก็ใส่ปลาทูใส่ปลาอย่างนั้นนะครับเนาะแต่บาทอันนี้บนนี้มีปลาทูก็เลยธรรมดาไปก่อน อืม โอ้เริ่มอิ่มแล้วครับพี่น้อง <laughs> ข้าวปุ้นน้องอิ่มไหมนะครับ นี่ครับ ย่ำก้อยมานี่ก็สิประมาณดู ลูกกว่าๆนะครับเนาะ ลูกน้อยๆครับผม อืม อืม นี่ครับใบโหระพาครับ แก้ท้องอืดท้องเฟ้อ ยิ้มเลยอ่ะ เหียข้ามก่อน ตัวท้ายแล้ว ยิ้มเลยครับพี่น้อง อืมเริ่มเอือดหรอ เอ้ย เริ่มเผ็ดความครับพี่น้องแบบเว้ยเห็นน้ำข้นแบบนี้ อืมตัวเสียไปดีครับ สุดยอดเลยครับไปอีก อยากให้กินแบบนี้ก็เฮ็ดได้แล้วครับ จะได้ง่ายครับบ่ได้ นี่หลายขั้นตอน น้ำปลาแดก ชูรสกับน้ำตาลจักนิดหนึ่งก็ได้เดี๋ยวทุกคนมัก อืมใส่บักนาวก็ก็ได้ ขาดบ่ได้คือน้ำปลาแดกนะครับเนาะผู้ใดบ่กินปลาแดกก็ใส่บ่อน น้ำปลาก็ได้ครับผม อ๋อเดี๋ยวนะครับลิ้นเราไป อืมเอาลิ้นมาเสริมลาผ้าจากพี่น้องไปก่อนครับผมกินนี่ก็ไว้จะมีนะครับเนาะอ่าก็กินน้ำมันแล้วก็พี่น้องตามเคยล่ะ เนาะ <laughs> เออผมหลายเกินพวด นะครับมากินในพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งเดี๋ยวแซ่บนะกันครับ ครับผมได้มากินนี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ผมกด subscribe ให้ด้วยนะครับแต่มีกำลังใจที่ทำคลิปต่อๆไปนะครับเนาะ สำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมครับผมบ๊ายบายครับพบกันคลิปหน้าครับ